สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับวันนี้ผมอยู่กับรถ Toyota Majesty คันนี้เรียกได้ว่าจัดเต็มจริงๆนะครับติดตั้งอะไรบ้างในรถคันนี้ไปชมกันดีกว่าครับ ครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็อยู่ในรถ Toyota Majesty คันหรูคันนี้แล้วนะครับเรียกว่าแต่งเต็มจริงๆตั้งแต่ทำมานะครับคันนี้เนี่ยเพดานทำใหม่นะฮะเป็นแบบมีไฟดาวมีการปรับเปลี่ยนสีของตัว ambient ที่ประตูนี่มี ambient วิ่งเป็นเส้นตลอดมีไฟตลอดนะครับนอกเหนือจากนั้น ระบบเสียงคันนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับคันนี้ใช้ power amp มากถึง 3 ตัวนะครับลำโพงเนี่ยด้านหลังที่เป็น theater ตรงนี้ครับใช้เป็น Utopia M ของ Focal เลยนะเรียกว่าเป็นลำโพงตัวท็อปของ Focal แล้วนะครับนอกเหนือจากนั้นคันนี้เนี่ย ใช้ทีวีนะฮะ เป็นสมาร์ททีวีในการควบคุมระบบเสียงทั้งหมดนะครับในส่วนของระบบเสียงจะเข้าเป็น ระบบ optic นะครับ fiber optic นะฮะเพื่อให้คุณภาพเสียง ออกมาจากทีวีเนี่ยสูงสุดเลยนะครับเรียกว่าครบครันจริงๆนะครับ
มึงว่ามวยมันดีตรงไหนวะ ก็ไปถามพ่อมึงเอาเองสิ เอ้าแล้วพ่อกูจะรู้ไหมเนี่ย กูก็ไม่รู้ กูไม่ใช่พ่อมึง
มึงสอยให้ร่วงเลยนะ เข้าใจไหมไม่ต้องยั้งไม่ต้องเลี้ยง มึงรู้ไหมเนี่ยเพราะว่ามึงเป็นต่อมันเยอะ
กูเป็นต่อเหรอ
เออ
ชัดขนาดนั้นเลยเหรอ
โหแม่งชัดมาก
<laughs> งั้นเดี๋ยวกูเอาไปสอยแม่งให้เละเลย <laughs> เละแน่มึง ติดเชือกแล้วมึงเสร็จกูแน่ ยอมเถอะ เดี๋ยวหมอก็ไม่รับเย็บหรอก โอ้ไอ้เหี้ยกูเจ็บนะเนี่ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยผีจับยัด
สุดยอดสุดยอดสุดยอดเย้สุดยอดสุดยอด
เรียกได้ว่าเป็น car มัลติมีเดียจริงๆนะครับกับรถโตโยต้าคันนี้โอ้โหมันเพลิดเพลินมากครับการดูหนังต่างๆเนี่ยบวกกับทีวีจอใหญ่นะฮะแล้วระบบเสียงวิ่งแบบโอ้โหมันมากครับผมลอง test ระบบหนังดูหนังแล้วเนี่ยโหเสียงวิ่งซ้ายขวาเลยนะครับตอบโจทย์จริงๆกับรถ Toyota Majesty รถครอบครัวคันนี้นะครับอยากเป็นเจ้าของระบบรถเจ๋งๆแบบนี้ครบครันทั้งมัลติมีเดียในรถพร้อมกับระบบไฟเคาน์เตอร์ต่างๆสอบถามกันเข้ามาที่ Mirage Audio สำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์นะครับเบอร์โทร 02 ครับ 3834555 นะครับหรือว่า at sign ตามด้วย Mirage Audio ของเราครบครันจริงๆนะฮะจะทำพื้นลามิเนตจะทำไฟดาวไฟหลังคาจะทำ ambient light ที่ประตูสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับก่อนจากกันฝากกดติดตาม Facebook YouTube กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆวันนี้ผมลาคุณผู้ชมไปแล้วกับรถ Toyota Majesty สุดหรูคันนี้นะครับพบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ